يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. الحمد لله เรา โชคดี ที่มี อัลกุรอาน ที่มีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคอยเตือน พวกเราคอยเตือนพวกเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรา อ่านอัลกุรอาน ด้วยความตั้งใจเราจะเห็นว่า หลายครั้งในคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์เรียกพวกเรา ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู เปิดไปหน้า ต่อไปก็ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู อุลามะบอกไม่น้อยกว่า89ครั้งที่อัลลอฮ์เรียกพวกเรา ให้พวกเราได้ รู้สึกได้ตื่นว่าอัลลอฮ์เรียกเรา แปลว่ามีอะไรที่สำคัญที่เราจำเป็นจะต้องรับฟัง จากคำสั่งของพระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลิมาตะกูลูนมาลาตะฟอะลูน อันนี้เป็นเชิงคำถาม อัลลอฮ์ถามพวกเรา ว่าทำไมถึงต้องพูด ในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลาอิลาฮะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ก็แปลว่าคำถามเชิงห้ามในตัว โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณอย่าไปพูด ลิมาตะกูลูนมาลาตะฟะลูนทำไมถึงต้องพูด ในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำกะบุรมักตันอินดัลลอฮ์อันตะกูลูมาลาตะฟะลูนรู้ไหมว่าเป็นความผิดอันมหันต์ อันยิ่งใหญ่ มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้วมาก สำหรับคนที่พูดในสิ่งที่ว่าตัวเองไม่ได้ทำ จริงๆแล้วพี่น้องครับ ไม่ใช่แค่อัลลอฮ์ที่ไม่ชอบ พวกเรากันเองก็ไม่ชอบ ที่พูดอย่างเดียวแต่ทำไม่ได้ สุดท้ายแล้วคำพูดก็เป็นเหมือนน้ำคำพูดที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ พูดไป ก็มีคนปฏิเสธในใจไปนะอูซุบิลลาห์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซิมวะอะตูบุอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ เพราะอะไรฮะ เพราะว่า ล้านคำพูดไม่เท่ากับหนึ่งการกระทำเราจึงให้มาก การทำให้มากตัฟอาลูนให้มากกว่าตะกูลูนถ้าเป็นไปได้ตัฟอาลูนให้มากกว่าตะกูลูน ถ้าจะตะกูลูนก็ได้แต่คุณต้องตัฟอาลูนต้องทำ
السلام عليكم ورحمة الله.
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุ รู้ไหมครับพี่น้องฮะ ว่าอะไรที่มนุษย์ พูดง่ายแต่ทำยากสุดคืออะไร เสร็จกุตุบได้เชื่อมระหว่างอายะที่หนึ่งกับอายะที่สองที่สามกับที่สองกับที่สาม อินนัลลอฮะยุฮิบบุลลซีนยุกาติลูนะฮูฟีซะบีลิฮิศัฟฟากะอันนะฮุมบุนยานุมัรซูส เซยกุตุบบอกว่ารู้ไหมครับ ผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าสิ่งที่ทำยากที่สุดคืออะไร คือ อินนัลลอฮะยุฮิบบุลลซีนยุกาติลูนะฮูฟีซะบีลิฮิอัลกิตาลฟีซะบีลิลลาห์ พูดง่ายแต่ทำยาก น้อยคนมากที่ยอมเสียสละ ที่ยอมจิฮาดชีวิตของตัวเองเพื่อแนวทางของอัลลอฮ์พูดง่าย จิฮาดนี่พูดง่ายแต่ทำยาก ไม่ว่าจะจิฮาดตัวเองชีวิตกีตานี่จิฮาดชีวิต จิฮาดเวลาก็ไม่พอพวกเรานี่ขอจิฮาดเวลาไม่มีให้ จิฮาดร่างกายเราก็ทำไม่ได้ จิฮาด ทรัพย์สินเราก็ทำไม่ค่อยได้ ต้องยอมรับว่า เรื่องจิฮาดเรื่องทุ่มเทเรื่องเสียสละ แม้กระทั่งชีวิตเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากอินนัลลอฮะยุฮิบบุลลซีนยุกาติลูนะฮูฟีซะบีลิฮิ อีกอย่างหนึ่งที่ทำยากครับซัฟฟา ซัฟฟานี่คือญะมาอะห์กะอันนะฮุมบุนยานุมัรซูสอายะห์นี้บอกสองอย่างที่ทำยากที่สุดเลยหนึ่งอัลจิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ข้อสองอัลญะมาอะห์ลิลลาห์ บุนยานุมัรซูสจะบอกถึงเราต้องอยู่ในญะมาอะห์ จะอยู่ในญะมาอะห์เลือกแล้วเลือกอีกคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่สมบูรณ์ ความสมบูรณ์ไม่มีจริงในโลก เพียงทำใจให้ยอมรับให้ได้ แล้วถ้าเราอยากได้ความสมบูรณ์ต้องเริ่มต้นจากเรา ไม่ใช่เริ่มต้นจากวิจารณ์คนอื่นแล้วความสมบูรณ์จะเกิดไม่ใช่ ถ้าเราเห็นไม่สมบูรณ์ เราจะทำให้สมบูรณ์ต้องเริ่มจากตัวเราก้าวจากตัวเราแล้วก็ ขยายไปยังคนอื่นอินชาอัลลอฮ์สิ่งที่เราต้องการก็จะเกิด ถ้าเรามัวแต่วิจารณ์คนนั้นวิจารณ์คนนี้นู่นไม่ถูกนี่ไม่ถูกแล้วไม่เริ่มทำเมื่อไหร่จะ สิ่งที่คุณต้องการจะเกิด ดังนั้นพี่น้องครับสองอย่างนี้ สองอย่างที่มันยากมากอัลจิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ไม่ว่าจิฮาดอันนัฟส์ไม่ว่าจิฮาดอัลมาลไม่ว่าจิฮาดอัลวักและ ซัฟฟันกะอันนะฮุมบุนยานุมัรซูสหมายถึงว่า น้อยคนที่จะรับความเป็นญะมาอะห์ความแตกต่างของคนในญะมาอะห์ได้น้อยมากมันทำยากแต่พูดง่ายว่าสามัคคีคือพลังการมีญะมาอะห์เป็นสิ่งที่ดีแต่พออยู่ในญะมาอะห์ ปัญหามากมาย แน่นอนครับ ว่าสิ่งที่ยาก สิ่งที่ลำบาก ก็ย่อมมีค่าที่สูงแน่นอนอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นพี่น้องครับ นอกจากเราพูดแล้ว เราต้องทำ เราต้องดูอา เราต้องเริ่ม แล้วก็อดทน ในเป้าหมายที่เราต้องการนั่นสิ่งที่ผมฝากตัวเองและพี่น้องทุกคนครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงตอบแทนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์